ผมมาทดลอง skill กับ <laughs> อาคาอิยุทธนั่นเอง บอกยังไงดีก็เกลียดลุงอะเอางี้ดีกว่าเราไปเก็บลุงกันดีกว่า นี่ลุงมา ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปกัน ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเรากันด้วยนะครับ <coughs> ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่องครูบอสอีกเช่นเคย วันนี้นะครับ เราก็จะทำการเอ่อทำขาดำซันจิกันนะครับ แต่ <laughs> คงไม่ใช่ขาดำ V สอง หรอกท่านผู้ชม เอาเอา V หนึ่ง ก็พอเนาะ <laughs> เพราะว่า คลิปหน้าค่อยทำ V สอง ก็แล้วกันอ่ะก่อนที่เราจะไปเราต้องรู้สถานที่ก่อนนะครับ ขั้นแรกมาที่เกาะแรกนะครับ แล้วก็นี่ดูนี่ท่านผู้ชม นี่ไปเกาะบากี้นี่ครับ เกาะนี้เห็นไหมเออเกาะสามสิบบวกนะไม่ใช่อายุนะ เวลที่ไปได้นั่นเองครับท่านผู้ชมครับ แต่ตอนนี้เฮ้ยของเรา สองพัน กว่านี่ทำไมจะไปไม่ได้อะเราไปกันเลยครับท่านผู้ชมครับเฮ้ยจะจะตกน้ำอ่ะซื้อเรือก่อนนะ ก็หลังจากนั้นครับผมก็เดินทางมาถึงเกาะบากี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต้องทำการ save ก่อนนะครับ เพราะว่า เปิดฮาคีแล้วไม่มีคนเนาะหรือว่ามีวะเอา save ก่อนท่านผู้ชมเผื่อแตกเออเออเพราะว่าตัวเรากากอยู่แล้วยิ่งแตกยิ่งอายเขา เปรี้ยวตัดแล้วมาแตกโลกที่หนึ่ง อ่ะท่านผู้ชมเราก็ทำการไปกันเลยนี่ เอาอิเล็กโต V สอง ไปเปลี่ยนเป็นขาดำ V หนึ่ง คมหรือเปล่าไม่รู้แหละอ่ะเราไปกันเลยท่านผู้ชม แต่ก่อนที่เราจะไปเมื่อกี้ผมเหมือนเห็นคนท่านผู้ชมครับมาอยู่ตรงนี้นี่ไง นายทำอะไรอยู่เราขอตบนายได้ไหมเอาแบบทีเดียวแตกนะผู้เล่นใหม่ นี่ไอ้บอสบากี้ อยากจะตบเองซะเหลือเกินนะบากี้นะอ่ะแต่วันนี้ไม่ว่างนะต้องไปทำขาดำก่อน ไว้วันหน้าจะมาตบนะบากี้นะอ่าวันนี้ยังไม่ว่างนะเข้าใจนี่แล้วก็เดินมาตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมครับนี่อ่าจะมีไอ้คนเขาเรียกว่า เอ็น พี ซี ตรงนี้นะเดี๋ยวให้เราทำการหันหน้า อ่าอยู่ฝั่งขวามือตรงนี้ท่านผู้ชมอ่าตรงนี้นะที่กล่องสมบัติอยู่อ่าบางคนถามว่าเอ๊ะข้างหน้าก็เข้าได้นะพี่ทำไมพี่ไม่เข้าข้างหน้าอ๋อพอดีพี่ชอบเข้าข้างหลัง <laughs> ล้อเล่นท่านผู้ชมครับต้องมาสถานที่ที่มันยากๆหน่อยเดี๋ยวโลกจะไม่จำท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวทำการซูมเข้ามาตรงนี้แล้วก็เล็งแล้วทำการโซเข้าไปแบบนี้นี่ท่านผู้ชมแล้วก็เจอกับพี่ซันจิขาดำนะท่านผู้ชมนะ หลังจากนั้นก็ให้ทำการคุยกับเขาเลย แต่ผมเคยเอ่อซื้อสกิลขาดำไปแล้วนะท่านผู้ชมนะเราก็ทำการเอ่อ เรียนรู้อันเก่าไปเลยอ่ะสำหรับผู้เล่นใหม่นะที่ยังไม่มีเอ่อเขาจะเก็บประมาณค่าเล่าเรียนเท่าไหร่วะประมาณแสนถึงแสนห้าเลยท่านผู้ชมนะให้มาคุยกับเขาแล้วก็เสียเงินซื้อเลยเนี่ยข้างหน้านะมันจะเข้าง่ายแบบนี้ท่านผู้ชมเดินเข้าไปก็ได้ละนะแต่เราไม่ชอบเข้าข้างหน้า <laughs> เราชอบเข้าข้างหลัง <laughs> โอเคท่านผู้ชมเราไปดูสกิลกันเลย เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในเกาะแมกมากันแล้วนะท่านผู้ชมผมมาทดลองสกิลกับ <laughs> อาคาอิยุทธนั่นเอง เอาละไออาคาอิยุทธเนี่ยมันเป็นผลเอ่อแมกมาเนาะเราจะตีมันไม่เข้าต้องเสริมฮาคินี่ท่านผู้ชมฮาคิเกาะอยู่ที่เท้านี่เป็นขาดำของจริงนี่ขาขาวก็เป็นขาดำเลยท่านผู้ชม ผมรู้นะว่าในชีวิตจริงท่านผู้ชมอะ <laughs> ชอบขาขาวๆมากกว่าขาดำๆ <laughs> คิดว่าผมจะชอบขาสีอะไรนะอ่ะเรามาดูสกิลแรกกันดีกว่าท่านผู้ชมก็คือสกิล Z นั่นเองนี่แบบนี้โอ้โหมันเท้าวายุของ ซี พี ไนน์ เลยท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราลองดูอีกครั้งหนึ่งนี่ผมขอชาร์จเอ่อ mastery ให้ เออไม่ใช่ mastery สิเออชาร์จสกิลให้เต็มก่อนอ่าสกิลแรกสกิล Z แบบนี้ สองพันกว่าโอเค ก็พอได้อยู่นะแต่ถ้าไม่ค่อยอลังการเลยท่านผู้ชมอ่ะ เอาละต่อไปสกิลที่สองสกิล X นั่นเองครับท่านผู้ชมให้ทำการไปใกล้ๆแล้วก็กดแบบนี้นี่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 เท้ามั่ว <laughs> ไม่รู้จะเรียกชื่อว่าอะไรก็เรียกชื่อภาษาไทยว่าเท้ามั่วๆแล้วกันนะท่านผู้ชมนะหมุนตัวเตะเนาะ เอาละเดี๋ยวขอลองอีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกันท่านผู้ชมนะกับสกิล X เดี๋ยวลุงลุงใจเย็นๆลุงเออสกิล X นี่ สองพันกว่าก็ใช้ได้อยู่นะ <laughs> ใช้ได้สกิลว่าไหนที่ที่รีวิวทุกผลทุกสกิลและทุกอะไรมาผมว่าดีหมดแหละนะอยู่ที่คนใช้คิดว่านะ อ่ะต่อไปสกิลที่สามสกิล C นั่นเองครับท่านผู้ชมครับก็คือกระโดด Rider Kick เตะแบบรัวๆแบบนี้ท่านผู้ชมสกิล C นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยลุงสวนได้ท่านผู้ชมโอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอามาอีกรอบหนึ่ง ฮ่าฮ่ารอบนี้ฉันต้องไม่พลาดนี่ลุงกระโดด Rider Kick แบบรัวๆแบบนี้ โอ้ยสี่พันกว่าอุ้ยถ้าไม่ตายก็สุดยอดเลยท่านผู้ชมอ่ะแล้วเหลือสกิลสุดท้ายนะครับคือสกิล V นะเดี๋ยวเราลองไปรีวิวกับ monster หรือ เอ็น พี ซี ตัวอื่นดีกว่านะเพราะว่าสงสารลุง แต่ก็คิดไปคิดมาแล้วก็ เฮ้ยผมก็ บอกยังไงดีก็เกลียดลุงอะเอางี้ดีกว่าเราไปเก็บลุงกันดีกว่านี่ลุงมาสกิล X โอ้ยไม่โดนสกิล C แบบนี้เตะรัวๆแบบนี้เลยนี่นี่โอ้ยมันสูงไปท่านผู้ชมแทบไม่โดนอุ้ยลุงสวนลุงสวนเอ้ยลุงสวนแบบนี้อย่างนี้ก็สวยดี แบบนี้ก็ลุยกันสักตั้งไม่ลุงฮะแบบเนี้ยฮะอ่าเข้ามาเฮ้ยลุง เตะธรรมดาลุงก็แตกแล้วแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูสกิล V กันดีกว่าท่านผู้ชม เอาล่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เราตบลุงแตกกันไปแล้วนะเราก็มาดูสกิล V กันเลยดีกว่าท่านผู้ชมนี่สกิล V อ่าสกิลขาไฟแบบนี้แล้วก็เตะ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 แบบนี้เตะแบบธรรมดาท่านผู้ชมนี่แล้วก็สกิล Z ที่มีสกิล V อยู่นะประมาณนี้ท่านผู้ชมเอาไม่ยอมตายไม่ยอมตาย <laughs> แตกไปซะ อ่ะต่อไปเรามาดูสกิล C ที่มีสกิล V อยู่ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมโอเค อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูเอ่อ การเตะธรรมดาธรรมดาดีกว่าเดี๋ยวเราไปเกาะคุกนรกอินเพลดาวกันดีกว่าท่านผู้ชมไป อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่คุกนรกอินเพลดาวแล้วไอหัวหน้ามันไอบอสโดฟามิงโกมันไม่เกิดเนาะแล้วเราก็ทำการใช้สกิล V กับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไอ้ท่านรองพัสดีเฮ้ยไม่ใช่สิปัจจุบันเป็นพัสดีแทนละอาก็เตะพันพัสดีซะเลยแบบนี้ combo combo นี่ combo ให้ดูแบบนี้นี่แตกท่านผู้ชมโอ้หมื่นกว่าก็ แรงใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการรีวิวขาดำในวันนี้นะครับเป็นขาดำ V หนึ่ง นะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย